สำหรับคนที่มาดูไพ่ นี่อาจจะเป็นข้อความจากเบื้องบนส่งถึงคุณโดยตรงแบบเร่งด่วนก็ได้นะครับ ให้คุณยึดคำทำนายนี้เนี่ยประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้เนาะก่อนอื่นขอแนะนำยันก่อนนะครับ อันนี้เป็นยันต์เจ้าสัวจักรพรรดิครับผม นี่สวยมากเลยเป็นรูปดวงตามังกรนะครับ จะช่วยเรื่องการงานของเราให้เราเนี่ยได้รับโอกาสที่ดีเรื่องการงาน การงานราบรื่นได้งานเข้ามาเยอะๆ ถูกจ้างงานเยอะๆนะครับ ก็สนใจเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ โอเคเรามาเริ่มดูกันเลย คนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ย <laughs> ผมว่า ช่วงที่ผ่านมาน่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะ เหมือน มันอาจจะมีการกู้หนี้ยืมสิน หรือมีคนที่เราจะต้องเอาเงินไปเจือจุนเขานะ ไปช่วยเหลือเขาอะ น่าจะเป็นคนในครอบครัวแม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ ค่อนข้างชัดเพราะว่ามันมีการที่โยกเงินอยู่มันเป็นภาพที่แบบแบบ เงินก้อนหนึ่งที่เรามีถูกโยกไปมากกว่าครึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ถามว่ามันจะเป็นยังไงไพ่บอกว่ามันก็อาจจะเป็นการชดใช้วิบากกรรมละกันเนาะแต่ก็ไม่อยากให้คุณนึกโทษว่าทุกอย่างเป็นเพราะวิบากกรรมอย่างเดียว อาจจะเป็นในเรื่องของโชคชะตาก็ได้นะคะ ต้องมาช่วยเหลือเขาเพื่อที่ ต่างคนต่างช่วยเหลือกันนะครับอืม คือมันไม่ใช่ว่าเราเป็นฝ่ายให้อย่างเดียวเนาะผมว่าในวันที่เราเดือดร้อนเนี่ยเขาก็อาจจะ มาช่วยเหลือเราดูแลเราก็ได้อย่างเช่นวันวันที่เราป่วยเนี่ยอาจจะเป็นเพียงหนึ่งในคนที่มาดูแลเราให้เราเนี่ยพ้นจากทุกข์ ประมาณนั้นนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบ ช่วยเหลือกันน่ะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า คุณให้เขาเขาก็ให้คุณเหมือนกันเนาะแต่ว่าเราก็ต้อง ประมาณดีๆนะว่าเป็นการให้ที่ไม่ เดือดร้อนหรือไม่เออเพราะว่าเท่าที่เห็นภาพมันเป็นแบบ ให้มากกว่าครึ่งแต่ไม่ได้ให้หมดนะ อืมต่อไป ขึ้นในเรื่องของนี่ละครอบครัวแม่อะไรเงี้ย ขึ้นแต่ไพ่แม่ตอนเนี้ยเห็นแต่แม่ มีแต่พลังงานของครอบครัวที่เด่นชัดๆมากๆเลยว่าคนที่ดูกองนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับแม่อยู่ก็ได้นะ ไม่รู้ว่าแม่ อะไรสักอย่างกับคนกองนี้ แต่เป็นในแง่มุมที่ดีนะแล้วก็ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เขาเรียกว่ายังไงอะวิบากกรรมมันมาส่งผลแล้วกันเนาะ ทำให้เราอาจจะต้อง นำเงินไปเจือจุนไปรักษาหรือว่าไปช่วยเหลือไปชำระหนี้สินอะไรให้กับคนในครอบครัวก็เป็นได้ แต่ถ้าถามว่ามันลำบากเราไหมมันทำให้เราทรมานไหม ผมมองว่ามันจะลำบากแค่ช่วงแรก สมมติว่าคุณมาดูเดือนเดือนนี้ใช่ปะ อาจจะลำบากแค่ครึ่งเดือนนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเจริญมากจะมีทรัพย์สินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ทอดทิ้งคุณเลยนะครับ เห็นไหมขึ้นมาละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเงินมาด้วย ซึ่งกองนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเห็นค่อนข้างชัดนะน่าจะเป็น น่าจะเป็น ท้าวมหาพรหม หรือพระอินทร์ ค่อนข้างชัดว่าเป็นพลังงานของสองพระองค์นี้นะครับที่เราสามารถสักการะบูชาหรือว่าสวดมนต์ถึงได้ เพื่อที่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางเราไปสู่ความเจริญ ให้เราเนี่ยพ้นจากความทุกข์ที่เข้ามาได้ไวกว่านี้เนาะเพราะจริงๆแล้ว พลังงานช่วงแรกของคนดูกองนี้ค่อนข้างแย่เนาะแย่คืออะไรมันเหมือนคนมืดแปดด้านอะที่ไม่รู้ว่าจะจัดการปัญหาที่เข้ามาอย่าง กระทันหันยังไงดีเนาะ อืมประมาณนั้นซึ่งคุณจะรู้สึกว่ามันอาจจะ แก้ไขไม่ได้อาจจะแบบมืดมนสุดๆแต่จริงๆแล้วมันมีวิธีอยู่นะคุณลองแบบอยู่กับตัวเองก่อนนะ เลิกฟังเสียงคนรอบข้างทั้งหมด กับตัวเองก่อนลองคิดทบทวนถึงแบบ เสียงในใจแล้วว่าเราอยากทำอะไรอยากจะช่วยไหม แล้วหาทางมันมีทางอยู่ พอเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรเนี่ยเรา เสาะหาเช่นคุณอยากจะได้แบบนี้อยากจะทำแบบนี้อยากจะช่วยเขา อ่ะ คุณก็หาเลยว่าทางไหนช่วยได้ อืม แล้วทีเนี้ยเรื่องราวมันก็จะจบสิ้นแล้วทีนี้พอคุณเลือกใช่ไหมว่าคุณจะเอาอยัางไงกับชีวิตคุณต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองดูคุณอยู่เนี่ยเขาพร้อม พุ่งเข้าหาคุณเลยเพื่อช่วยเหลือเธอคุณนะครับนำทางคุณให้ไป สู่ทางสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณก็จะ เป็นอิสระจากความทุกข์นั้นเข้าสู่ชีวิตบทถัดไปนะครับคนกองนี้เนี่ยผมมองว่า สิ่งที่ไพ่อยากจะย้ำเตือนเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากให้คุณเนี่ยละทิ้งความคิด ที่ทำให้เกิดความทุกข์เนาะเพราะรู้สึกเหมือนความคิดมันเป็นดาบทำร้ายคุณเหมือนกัน มันเป็นการคิดที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ติดอยู่กับที่จนไม่ได้ทำอะไรเลย นะไพ่อยากให้คุณเนี่ยละทิ้งความคิดลบทั้งหมดเพื่อที่จะได้ก้าวต่อไปข้างหน้านะคะไม่งั้นเนี่ยเราก็จะอยู่อยู่กับที่เพราะว่ามัวแต่คิด วนไปวนมานะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากให้เราเนี่ยมองการไกลถึงความคุ้มค่า ถ้าเรื่องที่เราคิดเนี่ยมันไม่มีไม่มีประโยชน์ให้เราแก้ไขปัญหาได้ เราก็คิดเรื่องอื่นแทนไหมเช่นคิดที่จะหาเงินคิดเรื่องการงานธุรกิจเหมือนที่ยานในนี้ขึ้นมาเนาะก็เป็นยานเกี่ยวกับการใช้ ดวงตาของเราเนี่ยมองภาพรวมของธุรกิจ มองเห็นช่องทางการหารายได้เนี่ยค่ะ สุดท้ายก็ยังขึ้นมาเหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้เนี่ย มันไม่มีหรอก ทางปิดมืดแปดด้านที่ไร้ทางออกอะ่ะ คุณหาทางไม่ได้เนี่ย คุณก็ลอง เดินย้อนกลับไปดู กลับไปทางเดิมที่มา ทีนี้เนี่ยมันอาจจะเจอทางแยกให้คุณได้เลือกก็ได้นะครับนี่ก็เป็นคำแนะนำสุดท้ายที่ไพ่ขึ้นมานะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ